สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอา map ของ minecraft pe เอาไปใส่ใน pocketmine นะครับ ก็วิธีการก็ง่ายมากนะครับ อันดับแรก เราเข้าไปในโฟลเดอร์ของ pocketmine นะครับ อันนี้ปึ๊บ เราก็ไปที่ world แล้วก็ลบแบบอันเก่า delete ทิ้งเลย เสร็จแล้วเราก็ไปเลือก map ที่เราต้องการนะผมขอ map แบบนี้ เมื่อได้แบบที่เราต้องการแล้วครับ เราก็ rename เปลี่ยนชื่อเป็น world นะ ให้เป็นเพื่อเป็นชื่อเป็น world แล้วเรา copy ไปเลย ที่เอาไปใส่ในโฟลเดอร์ pocketmine world วาง เสร็จแล้วครับ คุณก็จะได้ เซิร์ฟเวอร์ที่คุณก็จะได้ map ที่ต้องการนะครับคุณก็แค่ไป run ปกตินะครับ run แล้วมันจะโหลดนานก็ปกตินะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เสร็จแล้ว นะ ส่วนเรื่องอื่นๆก็ค่อยมาว่ากันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ